สวัสดีค่ะ ครูพิมพ์นะคะ Super Star Marketing ค่ะ การตลาดที่ทำให้คุณดังปังรวยนะคะ วันนี้นะคะสบายๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพิมพ์ก็ออกมาทำงานข้างนอกค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ตอนนี้เริ่มออกไปทำงานนอกบ้านกันแล้วนะคะ ปรับเปลี่ยนตัวเองยังไงบ้างกับวิถีชีวิตใหม่นะคะ New Normal ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะ โอเค วันนี้เรามาแชร์วิธีคิดดีๆกันอีกนะคะ ในหัวข้อเรื่อง หลายคนมีคำถามเข้ามาตลอดเลยนะคะ แล้วครูพิมพ์ก็ได้ยิน คำถามแบบนี้มา หรือคำพูดแบบนี้มานานมากๆแล้วนะคะ แล้วก็เยอะมากนะคะ เรื่องของ เบื่อแล้วไม่อยากเรียนวิธีคิด อยากเรียนแบบวิธีการมากกว่า เหมือนกับมาลงเรียนคอร์สมาเหมือน มาศึกษามาเรียนอะไรสักอย่าง อยากจะเรียน how to วิธีการ สเต็ป หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่ทำให้ไงยังไงให้ประสบความสำเร็จ และที่คนส่วนใหญ่อยากจะได้มากที่สุดคือ อยากประสบความสำเร็จที่เร็วแล้วก็ไว มีทางลัดอะไรไหมที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จได้เร็วนะคะ วันนี้ครูพิมพ์ก็จะมาแชร์ให้กับทุกท่านฟังนะคะ ว่า เขาบอกว่าวิธีคิดมันกินไม่ได้ แต่ครูพิมพ์จะบอกว่า วิธีคิดถึงมันจะกินไม่ได้ แต่วิธีคิดที่ถูกต้อง จะทำให้คุณมีกินไปตลอดชีวิต ใครเข้ามาแล้วทักทายกันนะคะ แล้วก็ขอคนละหนึ่งแชร์ด้วยนะคะสำหรับวิธีคิดดีๆนะคะ ที่ครูพิมพ์จะบอกวันนี้ เป็นการแชร์ประสบการณ์และการที่ต้องบอกว่าครูพิมพ์ คิดว่าจะต้องจำเป็นที่ต้องมาบอกทุกคนในเพจเนี้ย วันนี้นะคะ ต้องมาบอกนะคะ ต้องบอกให้ได้นะคะ เพราะครูพิมพ์ได้ยินเยอะมาก คนที่ถามครูพิมพ์แล้วก็บอกว่า วิเบื่อที่จะเรียนวิธีคิดอะวิธีคิดมันกินไม่ได้อะ แต่วันนี้ครูพิมพ์บอกไปแล้วนะว่าวิธีคิดกินไม่ได้ค่ะ แต่ มันจะทำให้คุณมีกินไปตลอดชีวิต จำไว้เลย นะคะจำไว้เลยนะคะ เรื่องนี้นะคะ เพราะ mindset หรือวิธีคิดที่ถูก มันจะพาคุณไปสู่จุดที่ถูกค่ะ วันนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปลงเรียนคอร์สอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีใครที่ ไม่ไม่มีคอร์สในโลกอะค่ะ ที่จะสอน how to ทุก step ทุกเส้นทางทุกเขาเรียกว่าทุกรายละเอียด แล้วคุณสำเร็จทันที ไม่มี ไม่มีทางลัดค่ะ เพราะในระหว่างไปสู่เส้นทางสู่ความสำเร็จ บางครั้งมันจะเจอปัญหา แล้วคุณรู้ไหม ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เจอปัญหา คนที่สำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จ เจอปัญหาเหมือนเหมือนกัน แต่ความแตกต่างของคนที่ความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลว ก็คือคนที่สำเร็จ เขาจะดึงตัวเองขึ้นมา จากปัญหาได้เร็วค่ะ แล้วเรียนรู้จากปัญหานั้น ส่วนคนที่ล้มเหลว มักจะไม่เรียนรู้อะไรเลย แล้วก็กลับไปเจอปัญหาเดิมซ้ำๆ ฉะนั้น keyword ที่ครูพิมพ์ให้วันนี้ก็คือ เรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง เรียนรู้จากความผิดพลาด เรียนรู้จากความล้มเหลว ฉะนั้นถ้าคุณจะเป็นคนที่เรียนรู้จากความล้มเหลว เรียนรู้จากความผิดพลาด คุณต้องลงมือทำให้เร็วขึ้น โอเคไหมคะ คุณต้องเป็นคนที่ลงมือทำให้เร็วขึ้น ทำเร็วขึ้น ทำมากขึ้น แล้ว เรื่องของวิธีคิด ครูพิมพ์บอกเลยว่า มันคือ เส้นทางที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ วิธีคิดที่ถูกทาง ถูกวิธีจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วครูพิมพ์บอกเลยว่าที่ครูพิมพ์ไป take course ต่างๆที่ผ่านมา แล้วสามารถที่จะมาสอนเรื่องราวต่างๆในไลฟ์ มีลูกศิษย์ มีลูกทีม มีทีมงานเยอะแยะมากมายที่เข้ามาเรียนรู้ กับครูพิมพ์ ซึ่งเมื่อก่อนครูพิมพ์จะ เขาจะมาเรียนกันสดๆ เราจะจัดคอร์สนะคะ สามารถเจอตัวกัน แต่ด้วยตอนนี้เป็นยุค New Normal แล้ว ครูพิมพ์ก็เลยหันมาอยู่ในโลกออนไลน์มากขึ้น หันมาไลฟ์สดมากขึ้น แล้วก็เพจเนี้ยก็เป็นเพจที่ครูพิมพ์เพิ่งสร้างมาหนึ่งเดือนนะคะ เพื่อเป็นผลลัพธ์ พิสูจน์ให้กับคนหลายๆคนว่าคุณจำเป็นต้องเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ เพราะจริงๆแล้วธุรกิจที่ครูพิมพ์ทำอยู่นะคะ ก็ประสบความสำเร็จ ในรูปแบบของออฟไลน์อยู่แล้ว แต่ครูพิมพ์เคยเมื่อสิบปีที่แล้วก็เคยเรียนเรื่องออนไลน์ มาตั้งแต่สิบปีแล้ว แล้วก็ลองลงมือทำ แล้วมันก็เห็นผลลัพธ์ในเวลาแค่สามเดือนเองอะ แต่ตอนนั้นคือหยุดไป แล้วก็ไม่ได้ทำอีกนะ วันนี้ก็เลยกลับมาทำ แล้วในระหว่างที่ทำตอนนี้ก็คือเพจเนี่ยก็คือหนึ่งเดือนแล้ว สิ่งที่ครูพิมพ์จะแชร์คืออะไรรู้ไหมคะ ที่ครูพิมพ์ไป take course ส่วนใหญ่ แล้วสิ่งที่มันติดตัวเราแล้วได้มา ได้ได้ ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จ คือวิธีคิด เราได้วิธีคิด ดีๆ มาอยู่ในตัวเราเยอะมาก แล้วที่สำคัญคือเวลาครูพิมพ์เจอปัญหา ครูพิมพ์จะแก้ปัญหาได้จากวิธีคิดที่ดี และที่สำคัญมันทำให้ เราไม่ล้มเลิก อันนี้โคตรสำคัญเลยนะ เพราะถ้าคุณล้มเลิกก่อน อีกนิดเดียว คุณจะไปถึงเป้าหมายแล้วคุณล้มเลิกก่อน คุณก็ไม่สำเร็จ ใช่ไม่ใช่ นะคะ ใครคิดว่าใช่นะคะ พิมพ์เลขหนึ่งขึ้นมานะว่าเราเห็นด้วยนะคะ เห็นด้วยว่าวิธีคิดเนี่ยแหละที่จะทำพาคุณให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าอาชีพไหนก็แล้วแต่ แล้วคุณรู้ไหมคะ ถ้าคุณมีวิธีคิดที่ใช่ วิธีคิดที่ถูกต้อง วิธีคิดที่เป็น mindset ของคนสำเร็จ วิธีคิดของ mindset ของเศรษฐี คุณก็จะรู้ว่าคุณจะต้องเรียนรู้อะไรเพิ่ม คุณก็จะรู้ว่า เฮ้ย วิธีการอะไรหรือ how to อะไร ที่มันจะพาคุณไปได้เร็ว ไปได้ไว และประสบความสำเร็จ แล้วคุณเชื่อไหมคะ วิธีการหรือ how to เหล่านี้ มันมีสอนฟรีเยอะมากๆเลยในโซเชียล ใน Youtube ใน Facebook ฉะนั้นวันนี้ครูพิมพ์สรุปเลยนะ คุณต้องมีวิธีคิดที่ดี มี mindset ที่ถูกต้อง mindset ของความสำเร็จ mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จ เรียนรู้ไว้เยอะๆ มันไม่เสียหาย มันไม่สูญเปล่าแน่นอน เพราะสุดท้ายแล้วค่ะ สิ่งที่ครูพิมพ์ได้ ครูพิมพ์เรียน mindset มาเยอะมาก วิธีคิดเยอะมาก แล้ววันนี้ค่ะ how to ต่างๆ วิธีการที่จะทำให้แนวคิดนั้นมันสำเร็จอะ ครูพิมพ์เรียน ด้วยตัวเอง เรียนฟรีในโลกออนไลน์เยอะมาก แล้วพอเราได้วิชาทักษะนี้มา เฮ้ย มันทำให้เราไปได้ไว ไปได้เร็ว เพราะวิธีคิดของเรามันถูกทางถูกต้องอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ เพราะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังคิดว่า เอ้ย วิธีคิดไม่จำเป็นหรอกไปโรงเรียน เอาแต่ how to เอาแต่วิธีการ คุณรู้ไหมคะ ไม่ว่าคุณจะไปเรียนวิธีการหรือ how to อะไรก็แล้วแต่ ไม่มีทางลัดสู่ความสำเร็จ มีแต่การต้องลงมือทำลองผิดลองถูก แล้ววิธีคิดที่ถูกต้อง จะทำให้คุณเลือกได้ถูกต้อง นั่นคือคำว่าสัญชาตญาณ และสัญชาตญาณนั้นมันมาจากประสบการณ์ของคุณ โอเคไหม ไม่ว่าวันนี้คุณจะลองผิดลองถูกมาแค่ไหน ทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันล้มเหลว แต่อย่าลืมนะ คุณเรียนรู้อะไรจากมันบ้าง แล้วสัญชาตญาณหรือประสบการณ์ที่คุณมี มันจะกลายเป็น ความสำเร็จในชีวิตคุณ คุณจะกลายเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีสัมผัสทองคำ คือจับอะไรแล้วรวย จับอะไรแล้วปัง เพราะ คน ที่ เรียนรู้จากประสบการณ์ แล้วมีวิธีคิดที่ถูกต้อง แล้วลงมือทำลองผิดลองถูก เขาจะมีสัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างที่จะรู้ว่าอะไรมัน work หรือไม่ work แล้วนี่แหละค่ะ มันจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ความล้มเหลวต่างๆจะสร้างคุณ แต่คนที่ไม่มีวิธีคิดที่ถูกต้อง ไม่มี mindset ที่ถูก เขาก็จะล้มเลิกไปก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จ อีกนิดเดียวคุณจะสำเร็จแล้ว แต่คุณเลิกก่อน แล้วคุณก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่น แล้วคุณก็เปลี่ยนไปทำอย่างอื่น เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วคุณไม่มีความเชี่ยวชาญอะไรสักอย่างเลย เพราะยุคนี้เป็นยุคของ expert เป็นยุคของคนที่มีความเชี่ยวชาญอะไรบางสิ่งบางอย่างจริงๆ ค้นหาความเชี่ยวชาญของตัวคุณให้เจอ อย่าหยุด และเลิกล้มเลิกอะไรง่ายๆ เรียนรู้วิธีคิดที่ถูกต้อง แล้ววิธีการจะตามมาเอง เมื่อก่อนครูพิมพ์เคยได้ยินเหมือนกัน เรียนรู้วิธีคิด แล้ววิธีการจะตามมาเอง วิธีการมันจะตามมาได้ยังไง คือไม่เข้าใจ แต่พอเราอ่ะเป็นคนที่สั่งสมวิธีคิดมากๆ อ่านหนังสือ เรียนรู้จากโค้ชครูเยอะแยะมากมาย เราเรียนรู้เลยวิธีการมันมาเองจริงๆ แล้ววิธีการที่เราเลือกคือวิธีการที่ใช่ด้วย คุณจะกลายเป็นคนโชคดีค่ะ มีสัมผัสทองคำนะคะ วันนี้ใครที่เข้ามาฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ และถ้าเป็นประโยชน์ นะคะ ก็ เอาไปลงมือทำ เอาไปใช้ นะคะ ต้องการเติมกำลังใจเมื่อไหร่ คลิกเข้ามาในเพจนี้นะคะ เข้ามาดูไลฟ์สดแบบนี้ได้นะคะ มีวิธีคิดวิธีการดีๆเยอะมากที่ออกมาแชร์ ไม่สามารถที่จะเอาประสบการณ์ทั้งหมดมาพูดในวันเดียว แต่ก็จะมีไลฟ์สดแบบนี้เรื่อยๆนะคะ คุณเข้ามาดู นะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกัน ใครมาดูย้อนหลังทักทายไว้ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็ ไปพบกัน ในไลฟ์ถัดๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ครูพิมพ์นะ Superstar Marketing ค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ